สวัสดีสวัสดีพี่น้องมาพบกับสองสาวแคปากเซ่พี่น้องวันนี้สาวแคปากเซ่ซื้อหมูตั้งแต่วันเสาร์พุ่นเนาะสาวแคบ่ได้อัพให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเติมเน็ตมาใส่เน็ตมือเดียวผู้ที่เมิดปกติได้สามวันนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เติมเน็ตกำลังมาเติมเน็ตพี่น้องนี่หมูขาวเนาะหมูขาวราคาเพิ่นบอกหาแสนนะพี่น้องเนาะ หาแสนลดได้ เนาะเออเห็นเหอะอยู่เว้ย หาแสน หาแสนลดได้อยู่เอ่อ อ่าสี่แสนแปดนะพี่น้อง อันนี้หมูแดงเนาะหมูแดงราคา อ่าสี่แสนพี่น้องเพิ่นก็บอกหาแสนคือกันแหละเนาะแต่ว่า เพิ่นก็ขายอยู่สี่แสนเพิ่นบอกอย่างลดได้ก็สี่แสนแปดเนาะพี่น้องเนาะสแขกก็เลยขอเพิ่นสี่แสนเจ็ดเด้พี่น้อง เนาะของเอื้อยก็ซื้อหานเดียวกันหั่นแหละ หมองเดียวกันเนาะเอื้อยก็ซื้อหมองเดียวกันตัวหนึ่งเนาะของเอื้อยหันสี่แสนแปดพี่น้อง ของสแขกว่ามันตอนน้อยกว่าของเอื้อยก็เลยว่าลดให้แน่เนาะ ลดได้บ่สี่แสนเจ็ดเนี่ยเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยลดให้สี่แสนเจ็ดก็เอาเพิ่นว่าแต่ว่ามาของเอื้อยหันโตใหญ่กว่ายาวกว่าเพิ่นบ่กินเหยื่อพี่น้องแต่ของสแขหันมันก็ พุ่นน่ะพี่น้องกินเหยื่อแบบโตเพิ่นเบิ่งท้องอุ้ยลุยอยู่พุ่นน่ะ ท้องเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็นอนเสร็จเพิ่นก็ขี้ออกพี่น้องเอ้ย หมูตัวนี้แต่ว่าท้องบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าถ่ายตอนโตเพิ่นแบบน่ารักนะพี่น้องเนาะ หมูแม่มดสองเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหมูของสะแขเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหมูแม่ หมูแม่ใหญ่ <laughs> เพิ่นเอาฝากซื้อคือกันเนาะ เพิ่นก็ว่าเอาหมูแม่สะแขก็เอาหมูแม่ก็เลยเอาหมูแม่หมดพี่น้อง ตอนแรกเอามาสองมื้อสามมื้อบ่กินเหยื่อได้พี่น้อง กำลังมาเริ่มกินเมื่อวานนี่ ปกติน้ำก็บ่ค่อยอยากดูดกิน นี่เพิ่งกำลังมากินแต่ว่ากินก็บ่ค่อยมีท้องดอกพี่น้องหมูตัวนี้ท้องบ่ใหญ่เนาะอันนี้เพิ่นกินได้พี่น้อง กินน้ำแกงหายไวๆพุ่นนะพุ่นนะใส่หัวอาหารให้เพิ่นกินได้พี่น้อง อ่าๆๆๆเป็นจังไดเป็นจังไดอิ่มแล้วบ่ ฮะ เกลือมื้อหนึ่งสี่ห้าเทื่อพุ่นเด้พี่น้องนี่ อาเจ้านี่ ว่าสิลงหวย พุ่นน่ะอันนี้ก็สิเป็นค้างเป็ดเป็ดหน่อย ในสังกะสีนี่ก็สิเป็นลกไก่ลกเป็ด เป็ดกะขามาบ้านก็ขายเป็นเนี่ยพี่น้อง ขายสามตัว ขายไก่น้ำตัวหนึ่ง ไก่ผูกเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเลี้ยงลูกก็ทั้งเพิ่นได้พี่น้องย้ายบ้านของเพิ่น ไก่แปดโตก็ยังแปดโต หมูเพิ่นอิ่มนะเพิ่นบ่กินนะ ห้องดูดูกลางคืนก็ห้องพี่น้องกลางคืนบางทีบางหนังสุดประมาณน่ะแปดโมง หรือว่าอ่าทุ่มหนึ่งสองทุ่มสักแค่ก็มาเกลือเพิ่นได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นห้องเพิ่นอยากเนาะ ผู้นั้นนี่กินจนอ่า อันนี้หางขึ้นพุ่นน่ะพุ่นน่ะกินกินอิ่มแห้งมึงท้องพุ่นน่ะอุ้ยลุยอุ้ยลุยอยู่ท้องพุ่นน่ะอุ้ยลุยอยู่ท้องพุ่นท้องใหญ่ใหญ่เด้ น้องกงว่าซื้อให้ ซื้อให้จังได๋เนาะเพิ่นว่านะ สักแค่ก็ลงซื้อล่ะ พุ่นน่ะท้องเห็นว่าพี่น้องสังเกตหมูแดงท้องบักใหญ่หลังเพิ่นเป็นอันนี้ได้เป๊ะๆพี่น้อง ตัวนี้แบบเสมอทั้งก้นทั้งท้ายเสมอกันเลยเนาะทั้งหัวทั้งหยัง แล้วก็บ่ค่อยมีท้องโอ้เพิ่นเตือน เพิ่นเตือนเป็ดเพิ่นเตือนเป็ด อ่าถ้ากินอิ่มแล้วสักแค่ก็สิลงหวยเด้บัดนี้อย่าห้องเด้อเด้อ บัดนี้เด้อสิหนีปลาเลยเด้อ กิน กิน รวมทั้งหมดนะพี่น้องเนาะพอดีแปดแสน แปดแสน พอดีสักแค่ว่าถึงสามแสนสี่เนาะพี่น้องเนาะสองโต เฮ้ยสามโตถึงสองแสน ขอโทษขออภัยพี่น้องว่าผิด หมดล้านหาไว้เนาะพี่น้องล้านหา สักแค่ก็ว่าผิดไป ล้านสี่ล้านหาเนาะสองโต โอ้ไปกินอิ่มพักกันนอนเลยนอนเลย ไก่มาเล่มกินต่อสักแค่สิหยอกไว้ก่อน เพื่อเพิ่นอยากคนน่ะเรือบักลายสิได้มันไหม สักแค่ก็ให้กินน้ำต้มปลาแดกเนาะกำลังให้กินมื้อนี้แหละปกติให้กินน้ำหมวกซื่อๆเนาะน้ำขาวเฮานี่นะ